กับผมนะครับได้มีการ เสนอยติ เรื่องของให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงนะครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับผมขออนุญาตได้อ่านยติก่อนที่จะได้อภิปรายนะครับถึงเหตุผลในการเสนอยติดังกล่าวให้กับท่านประธานตามระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก่อนที่จะมีการอภิปรายนั้นจะต้องมีการแถลงยติให้กับท่านประธานสภาและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้รับทราบถึงหลักการและเหตุผลที่ผมนะครับได้เสนอยตินี้ให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาราคาไฟฟ้าแพงครับ ด้วยรัฐมีหน้าที่ที่จะต้องจัดหรือดำเนินการให้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยในการจัดหรือดำเนินการให้มีสาธารณูปโภคดังกล่าวรัฐต้องไม่ให้มีการเรียกเก็บค่าบริการจนเป็นภาระแก่ประชาชนจนเกินสมควรซึ่งการใช้ไฟฟ้าของประชาชนถือเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทุกครัวเรือนที่จะต้องมีไฟฟ้าไว้ใช้ ในชีวิตประจำวันอย่างทั่วถึงและราคาย่อมเยาการประกอบกิจการรวมถึงการประกอบอาชีพต่างๆแต่ในปัจจุบันกลับพบว่าประชาชนจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นที่รวมอยู่ในอัตราค่าไฟฟ้าที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือนเป็นจำนวนมากกล่าวคือในใบแจ้งค่าไฟฟ้าที่จัดส่งให้กับประชาชนในแต่ละเดือนพบว่าจะประกอบด้วยค่าค่าพลังงานไฟฟ้าค่าบริการรายเดือนค่า เอฟ ที และภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมเป็นค่าไฟฟ้าทั้งหมดที่เรียกเก็บจากประชาชนโดยเฉพาะค่าบริการรายเดือนได้ข้อมูลว่าเป็นค่าพิมพ์บิลค่ารักษามิเตอร์และค่าจัดส่งเอกสารซึ่งในส่วนค่าบริการรายเดือนถือเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บจากประชาชนเกินสมควรทำให้ประชาชนต้องมีภาระค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นอันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและไม่สอดคล้องกับการดำเนินภารกิจของรัฐที่มีหน้าที่ในการจัดสิ่งสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนหากรัฐได้สนับสนุนให้มีการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องซึ่งจะทำให้ลดการพึ่งพาน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเดิมลงได้จะส่งผลต่อค่าไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำลงได้จึงควรให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาของประชาชนต่อไป ดังนั้นกระผมจึงขอเสนอยติดังกล่าวมาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อที่ สี่สิบเก้า ส่วนเหตุผล และรายละเอียดจะได้อภิปรายชี้แจงให้ที่ประชุมได้รับทราบต่อไป กราบเรียนท่านประธานครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมได้ทำญัตติมาเสนอให้ ทางสภาผู้แทนราษฎรได้ พิจารณานะครับในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการแก้ไขปัญหาท่านประธานครับญัตตินี้เนี่ย ถ้าท่านประธานดูเวลาที่ผมยื่นไปเนี่ยก็คือยื่นไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงต้น ของการที่เรามาทำหน้าที่สสนะครับตอนนี้ก็ ปีใหม่แล้วนะครับเป็นปีหก หกเจ็ดนะครับซึ่งเป็นต้นปีในส่วนของ เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ รัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้ตั้งเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเมื่อผมมาเป็นสสนะครับเราก็ได้รับทราบความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าประชาชนนั้นนะครับมีความทุกข์ใจแล้วก็ทุกข์กายที่บอกว่าทุกข์ใจก็คือมีค่าใช้จ่ายนะครับรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายหนึ่งในรายจ่ายนั้นที่สำคัญก็คือค่าไฟฟ้า ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายสำคัญที่ทุกครัวเรือนนั้นจะต้องมีนะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ พี่น้องประชาชนทุกข์ใจส่วนทุกข์กายก็คือกินไม่อิ่มมันก็นอนไม่หลับ เพราะรายได้ไม่พอนะครับอันนี้คือทุกข์กายครับก็คือกินอิ่มกินไม่อิ่ม อันนี้คือสิ่งที่ผมนั้นในฐานะสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อได้รับความทุกข์ของพี่น้องประชาชนเมื่อมีโอกาสเข้ากลับมาเป็นสสอีกครั้งหนึ่ง ก็มาทำญัตตินี้ครับให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาไฟฟ้าแพง แต่ทีนี้ครับท่านประธานหลังจากที่มีการตั้งรัฐบาลขึ้นมานะครับเราก็ได้รัฐบาลภายใต้การบริหารประเทศนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อท่านนายกเศรษฐาทวีสิน นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ครับในการที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน เช่นกันครับท่าน ประธานครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับในคณะรัฐมนตรีของท่านนายกเศรษฐาก็คือท่านรองนายกพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านก็เช่นกันครับ ท่านก็มารับผิดชอบเรื่องกระทรวงพลังงาน ท่านมีความมุ่งมั่น ในการที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมัน นะครับน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก๊สหุงต้ม แอล พี จี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาแก๊สธรรมชาติหรือ เอ็น จี วี ทุกตัวครับที่เป็น ส่วนของพลังงานเนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้มาแถลงครับ นโยบายของรัฐบาลในสภาแห่งนี้นะครับว่าท่านเนี่ยมีนโยบายอย่างแน่วแน่ในการที่จะปฏิรูปโครงสร้างราคาเชื้อเพลิงในทุกตัวนะครับอย่างที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าและน้ำมันนะครับและที่สำคัญนะครับในระยะยาวท่านก็จะปฏิรูปนะครับระบบ ที่มีอยู่ทั้งหมดทั้งระบบราชการทั้งระบบรัฐวิสาหกิจ ที่สร้างภาระค่าใช้จ่ายเกินสมควร ให้กับพี่น้องประชาชนในการแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับก็ผ่านมาได้ระยะหนึ่งท่านประธานก็จะเห็นว่ารัฐบาลโดยภายใต้การบริหารกระทรวงพลังงานของท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการประกาศ ว่าจะลดค่าไฟ แล้วเราก็ได้ลดค่าไฟสมใจครับท่านประธาน ลดจากสามบาทเก้าสิบเก้านะครับลดจากสี่บาทกว่ามาเป็นสามบาทเก้าสิบเก้า นะครับก็เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไปหลายเดือน จนปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ขึ้นมาสี่บาทสิบเก้าตังค์ นะครับในส่วนของทั่วไปในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยที่ใช้ไฟไม่มากก็ยังได้สามบาทเก้าสิบเก้าอยู่อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยได้ทำตามที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้คือแผนระยะสั้นนะครับท่านประธาน แต่แผนระยะยาวเนี่ย มันต้องไปแก้กฎหมาย อย่างที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์เนี่ยท่านก็แถลงในนี้หลายครั้งนะครับว่าวิธีการเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะปฏิรูปโครงสร้างราคาไฟฟ้าเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ท่านประธานก็จะเห็นว่าในที่ประชุมเนี้ย นะครับก็มีการพูดคุยกันรวมถึงในโซเชียลด้วยเรื่องของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่ มีการลดกำไรลงนะครับเนื่องจากทางนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยไป ดำเนินการในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ซื้อไฟถูก นะครับหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือที่เราเรียกว่า อี แกต ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมจำได้ท่านประธานเราประชุมพิจารณาเรื่องงบประมาณกันนะครับก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไป โพสต์ในโซเชียลว่า ราคา ในส่วนของค่าไฟที่ลดลงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั้นล้มหายตายจากเป็นภาระให้กับพี่น้องประชาชนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ท่านประธานครับมันเป็นตัวเลขในการคาดการณ์ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงไปแล้วทั้งในสภาแห่งนี้แล้วก็ในสื่อโซเชียลนะครับว่าจริงๆแล้วการก่อตั้งรัฐวิสาหกิจเนี่ย ผมว่าเพื่อนสมาชิกในนี้หลายท่านก็เข้าใจหลายท่านเองในสมัยที่แล้วเป็นสสด้วยกันนะครับทั้งฝ่ายค้านเองฝ่ายรัฐบาลเองก็เคยอยู่ในกรรมาธิการ รัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนสภาผู้แทนราษฎรก็คงทราบครับว่าการก่อตั้งรัฐวิสาหกิจเนี่ยไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรครับ ท่านประธานก็ทราบครับเราตั้งรัฐวิสาหกิจขึ้นมาทำไมครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าก็ดี นะครับการรถไฟก็ดี นะครับบขสก็ดีนะครับขสมกขสมกก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มุ่งในการที่แสวงหากำไร นะครับบางรัฐวิสาหกิจเนี่ยตอนนี้มุ่งแสวงหากำไรเนี่ย นะครับก็รัฐบาลก็จะไปดำเนินการบางรัฐวิสาหกิจนะครับที่คิดว่าเอาเปรียบพี่น้องประชาชนนะครับท่านรัฐมนตรีก็ประกาศแล้วก็จะไปจัดการอยู่นะครับฉะนั้นรัฐวิสาหกิจไหนเนี่ยนะครับที่กำไรเกินควรเนี่ย รัฐบาลก็ต้องไปดำเนินการครับ เอากำไรเหล่านั้นเนี่ยกลับมาให้พี่น้องประชาชนแล้วการดำเนินการอย่างนี้เนี่ยท่านจะไม่ชื่นชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะฮะ ท่านต้องการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่อุ้มชูรัฐวิสาหกิจ ให้รัฐวิสาหกิจกำไรเยอะๆ ไปปันผลเยอะๆแล้วก็มาเอาเปรียบพี่น้องประชาชนเหรอครับ ฉะนั้นการที่ รัฐมนตรีนั้นนะครับท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนั้นมาดำเนินการในส่วนของรัฐวิสาหกิจนะครับให้รัฐวิสาหกิจนั้นนะนำกำไรมาอุ้มค่าไฟมาลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนจึงเป็นการดำเนินการที่สมควรแก่กรณีแล้ว แต่ทำยังไงที่รัฐวิสาหกิจนี้เนี่ย จะไม่ขาดทุนนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับก็เป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีที่จะต้องไปทำต่อนะครับว่าจะทำยังไงที่รัฐมนรัฐมนตรีจะไปดูว่าเอากำไรมาอุ้มแล้ว แล้วให้รัฐวิสาหกิจแห่งนี้ยังดำรงสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนได้แต่การนำกำไรของรัฐวิสาหกิจมาดูแลพี่น้องประชาชนนั้นผมยืนยันครับท่านประธานครับว่าเป็นสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานทำถูกต้องแล้ว นะครับอันนี้คือนโยบายที่ทำไปนะครับทีนี้ พูดถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาพลังงานเนี่ยก็ต้องมาแก้กฎหมายนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้ผมก็โทรหาท่านรัฐมนตรีครับ วันเสาร์อาทิตย์ท่านรัฐมนตรีเขาก็ ทำการแก้กฎหมายอยู่นะครับการแก้กฎหมายท่านประธานก็ทราบครับว่ามันไม่สามารถแก้ได้ใช้เวลาเพียงอาทิตย์สองอาทิตย์ กฎหมายอย่างน้อยใช้เวลาก็เป็นปี สมัยที่แล้วท่านประธานนั่งทำงานอยู่ในสภาแห่งนี้กับผมเนี่ยท่านประธานผ่านกฎหมายไปกี่ฉบับฮะหลายฉบับก็ใช้เวลาทั้งนั้นนะครับเสนอวาระหนึ่งเข้ามา เสร็จปุ๊บ รับหลักการก็ต้องไปตั้งกรรมาธิการ ตั้งกรรมาธิการแปรยติกว่าจะเสร็จอย่างน้อยก็มีเก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับกว่าจะไปผ่านวาระสองวาระสามเสร็จจากสสปุ๊บประกาศใช้ไม่ได้ท่านประธาน ก็ต้องไปสวอีกใช่ไหมครับ กระบวนการของสวก็เหมือนกันนะครับ วาระหนึ่งวาระสองวาระสามเหมือนกัน ก่อนจะมาเข้ามาถึงสสเนี่ยท่านประธานก็คงทราบ เสนอผ่านคอรอมอมาจะมาถึงวิปรัฐบาลนะครับก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นกับหน่วยงานราชการต้องรับฟังความคิดเห็นกับภาคประชาชนกว่าจะมาถึง สภาแห่งนี้ก็ใช้เวลาฉะนั้นการปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงานก็คือการแก้กฎหมายเป็นการแก้ปัญหาพลังงานที่ยั่งยืนก็ต้องให้เวลารัฐบาลในการดำเนินการอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐมนตรีเนี่ยนะครับกำลังดำเนินการอยู่ในการที่จะปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงานแล้วก็ทำให้มันเกิดความสมดุลนะท่านประธาน ว่าจะทำยังไงให้รัฐวิสาหกิจนั้นอย่าไปเอาเปรียบพี่น้องประชาชน อย่าไป เอาเงินของพี่น้องประชาชนมาเป็นเงินกำไรของตัวเองเหมือนกับบางรัฐวิสาหกิจที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกำลังจะไปทลายขุมทรัพย์อยู่นะฮะ ฝากพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของเราด้วยฮะซึ่งท่านทำตรงไปตรงมาอยู่แล้ว นะครับรัฐวิสาหกิจไหนกำไรเกินไป นะครับท่านต้องไปดำเนินการฉะนั้นการที่ท่านดำเนินการค่าไฟโดยการเอานะครับกำไรของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยมาลดค่าไฟพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการปรับ นะครับโครงสร้างเนี่ยปฏิรูปโครงสร้างก็ต้องใช้ ใช้เวลาอย่างที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานครับแล้วตอนนี้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเสาร์อาทิตย์ท่านก็ทำงานครับแล้วก็ทำงานอย่างอย่างหามรุ่งหามค่ำเลยเรียนท่านประธานเพราะว่าที่ผมรู้เพราะว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสโทรหาท่านบางทีวันเสาร์ที่ท่านก็ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการแก้กฎหมายเพราะว่าท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยก็โชคดีฮะท่านได้ท่านพีรพันธ์ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเนี่ยมาทำการปฏิรูปโครงสร้างนะครับโดยผ่านการแก้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบปิโตรเลียมก็ดีพรบพลังงานก็ดีที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะได้คืนความเป็นธรรมนะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศผ่านการปฏิรูปกฎหมายอันนี้คือแผนระยะยาว แผนระยะยาวอีกอย่างหนึ่งนะท่านประธาน ก็คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานทดแทนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการ สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนใช้รถ อี วี ตอนนี้รัฐบาลก็ดำเนินการมาเป็นรถ อี วี ที่ สามจุดห้า แล้ว สมัยที่แล้วท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ใช้ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับก็มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยแพร่หลายมากตอนนี้เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย นะครับมียอดขึ้นมาโตอย่างรวดเร็วก้าวกระโดด ถ้าท่านประธานจำได้มอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาหรือเอ็กโปที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายแทบจะแซง รถที่มาจากเชื้อเพลิงธรรมดาแล้วก็คือดีเซลหรือเบนซินแล้วก็คือรถรถยนต์ไฟฟ้า เราจะทำไงครับ ที่จะทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยมันแพร่หลายมากขึ้นก็คือผ่านนโยบายของรัฐตอนนี้รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาภายใต้การดำเนินการของท่านรัฐมนตรีพลังงาน นะครับท่านพีรพันธ์แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็คือท่านพิมพ์ภัทราวิชัยกุลก็ส่งเสริมครับเรื่องของรถ อี วี ต่อยอดจากสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จาก สามจุดศูนย์ มาเป็น อี วี สามจุดห้า เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้ใช้รถ อี วี ราคาที่ถูกลง แล้วมีคุณภาพที่มากขึ้น เพื่ออะไรครับเพื่อลดการนำเข้าน้ำมัน และที่สำคัญ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรครับท่านประธาน เรากำลังทำกฎหมายพรบอากาศสะอาด ตอนนี้อยู่ในชุดขั้นการแปรยติอยู่เพื่ออะไรครับเพราะคนไทยกำลังมีปัญหาเรื่อง อากาศมีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากไหนครับหนึ่งคือภาคขนส่ง ก็คือออกมาจากดีเซลที่สันดาป เครื่องยนต์ที่สันดาปเอาดีเซลมาก็มาปล่อยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เบนซินก็เยอะ สองมาจากไหนครับ สองมาจากโรงงานอุตสาหกรรมสามมาจากการเผาไร่นาสี่ข้ามแดนมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือไฟป่า ไฟป่าของเราเองก็มีมาจากสี่อย่างแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในกรุงเทพมหานคร ของเราอันดับหนึ่งก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มาจากการสันดาปจากเครื่องยนต์ดีเซล ท่านประธานก็ทราบครับว่าเราจะลดแบบนี้เราจะลดยังไง ในเมื่อ ถ้าเรายังใช้เครื่องยนต์ดีเซลอยู่เราไม่ไปเป็นรถไฟฟ้าคนไทยก็จะเจออย่างนี้ครับคนกรุงเทพครับไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวฮะคนกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็จะเจอแน่ๆเลยคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มาจากรถ สันดาปไม่จะเป็นดีเซลก็ดีเบนซินก็ดีเบนซินอาจจะน้อยกว่าดีเซลหน่อยหนึ่ง วิธีการคือต้องใช้ ต้องใช้รถไฟฟ้า นี่คือสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยกำลังทำอยู่นะครับก็คือการสนับสนุนรถ อี วี เมื่อเราใช้รถ อี วี ปุ๊บนะครับลดการนำเข้าน้ำมันสิ่งที่เราได้คือลดการขาดดุลการค้า ประเทศชาติก็ไม่ต้องไปขาดดุลการค้านำเข้าน้ำมันมหาศาล สองได้อากาศที่สะอาดขึ้นพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องไปเสียเงินในการรักษาพยาบาล เป็นโรคหอบหืดเป็นโรคมะเร็งปอด นะครับเป็นโรคอะไรอีกสารพัดที่นักวิชาการหมอออกมาในโซเชียลมากมายว่าผลต่อเนื่องจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไรมั่ง สามคืออะไรครับท่านประธานประชาชนได้ลดค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายแทนที่จะจ่ายน้ำมันวันหนึ่งสองสามร้อยพอเป็นไฟฟ้าก็เหลือวันละสี่สิบ สามสิบบาท หนึ่งในหกอะครับท่านประธาน อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วรัฐบาลก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับสองครับสามครับก็คือเรื่องของน้ำมันเกษตร นะครับที่รัฐบาลกำลังปฏิรูปอยู่นะครับก็คือเรื่องของการที่จะทำยังไงให้เกษตรกรใช้น้ำมันที่ถูกลงนะครับทีนี้กลับมาเรื่องไฟแพงนะครับ ก็เรียนกับท่านประธานครับว่าท่านรัฐมนตรีก็มาดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่ตามที่ผมได้เรียนท่านประธานไปผมเองในฐานะที่ตอนนั้นเนี่ย นะครับก็ยังไม่ทราบว่ารัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรนะครับก็ยื่นญัตติมาก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยพอญัตติของผมเข้ามาสู่สภาแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ถอนครับ ก็จะให้เพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้เนี่ยได้อภิปรายต่อนะครับว่าเราอยากจะเห็นมุมมองของสสนะครับที่นำไปเสนอไปสู่ภาค บริหารก็คือท่านรัฐมนตรีเนี่ยผมคิดว่าท่านรัฐมนตรีก็อยากได้ผลการศึกษาครับ ว่าสสแห่งนี้เนี่ยทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยมีมุมมองอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลต่อพี่น้องประชาชนก็เสนอผ่านช่องทางกลไกของกรรมาธิการ ทีนี้อย่างที่ได้กลับเรียนท่านประธานครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็เสนอญัตติไปนะครับให้แก้ไขปัญหาเรื่องลักขโมยสายไฟก็ส่งให้กรรมาธิการตำรวจไปเพราะว่าไม่ได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เรามีปัญหาพอสมควรท่านประธานเพราะว่ากรรมาธิการเนี่ยมีหลายชุดสสก็ต้องไปนั่งกรรมาธิการหลายชุดก็มีเวลาน้อยก็ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ย มันมันน้อยเพราะเวลาตั้งกรรมาธิการเนี่ยก็ตั้งยี่สิบกว่าท่านสามสิบ สี่สิบอย่างกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณก็ตั้งกันเจ็ดสิบ ก็ใช้กำลังคนใช้กำลังสสพอสมควรฉะนั้นผมในฐานะเจ้าของญัตติที่แก้ไขปัญหาราคาไฟฟ้าแพงเนี่ย ก็คิดว่าได้หารือในวิปรัฐบาลครับว่าจะส่งให้กรรมาธิการพลังงานนะครับในการที่จะไปดำเนินการต่อนะครับท่านจะพิจารณาเองหรือหรือว่าท่านจะตั้งอนุกรรมการก็แล้วแต่แต่ว่าอยากให้รับฟังความคิดเห็นแล้วก็นำเสนอไปให้กับรัฐบาลเพื่อดำเนินการคู่ขนานไปกับส่วนที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ทำไว้ไว้อยู่แล้วแล้วท่านก็เร่งรัดอยู่แล้วแล้วท่านก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็ขอให้สภาแห่งนี้ครับได้ช่วยกันพิจารณานะครับว่าเราจะส่งเรื่องนี้เนี่ยไปให้กรรมาธิการพลังงานได้ดำเนินการต่อเพื่อนำความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกเพื่อที่จะนำให้นำเสนอไปให้รัฐบาลโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ดำเนินการต่อจึงขออนุญาตนำกราบเรียนท่านประธานตามนี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ